สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Now or Never TH ของเรานะคะ และขอทักทายทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ผ่านทางทุกช่องทางออนไลน์ของเราด้วยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พี่ apple ได้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่า มีโอกาสได้ไปร่วมงานระดมทุนช่วยเหลือเด็กป่วยขั้นวิกฤตมา หากน้องไม่ได้รับการช่วยเหลือโดยการผ่าตัดแบบเร่งด่วน อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยล่ะค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้รับชมคลิปที่แล้ว ก็สามารถคลิกรับชมได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ และการที่พี่ apple ได้ไปช่วยงานระดมทุนช่วยเหลือเด็กป่วยครั้งที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจเป็นอย่างดี ที่ทำให้อยากเขียนบทความดีๆในวันนี้ขึ้นมาค่ะ เรื่องพลังแห่งการให้และการเป็นผู้รับ แบบไหนนั้นดีกว่า เพื่อนๆคงอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า การเป็นผู้ให้ย่อมดีกว่าการเป็นผู้รับ ผ่านหูกันมาบ้างแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ การเป็นผู้ให้ย่อมดีกว่าการเป็นผู้รับ ประโยคนี้ฟังแล้วมันสามารถช่วยกระตุ้นสร้างอารมณ์ความรู้สึกในเชิงบวก ให้ทั้งกับผู้ที่เป็นฝ่ายให้และผู้ที่เป็นฝ่ายรับได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยนะคะ แต่พี่ apple คิดว่าในความเป็นจริงแล้วสัมพันธภาพที่ดีระหว่างการคบหากันของคนทั้งสองคนนั้น ควรจะต้องทำสลับกันไปนะคะ คือทั้งคู่ควรเป็นทั้งผู้ให้ในบางครั้ง และเป็นผู้รับในบางคราวค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการช่วยรักษาสัมพันธภาพที่ดีระหว่างคนทั้งสองให้มั่นคงยั่งยืนต่อไปได้อีกตราบนานเท่านานเลยล่ะค่ะ มาดูความสำคัญของการให้กันค่ะ ต่อจากนี้ไปเวลาที่เพื่อนๆอยากจะให้อะไรกับใครสักคน ก็ให้ลองถามตัวเองดูนะคะว่าทำไมเราจึงต้องทำแบบนั้น ให้เพื่อนๆลองจับสังเกตอารมณ์ความรู้สึกลึกๆของตัวเองดูค่ะว่า ความหมายที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังในการให้ในครั้งนั้นของเราได้ให้ไปเพราะความเมตตากรุณาจริงๆหรือไม่ หรือให้ไปเพราะแค่ต้องการชดเชยความรู้สึกผิดบางอย่างเท่านั้น แค่ให้เพื่อนๆเฝ้าสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองดูเท่านั้นนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องไปทำการตัดสินอะไร แค่อยากให้เพื่อนๆได้มองเห็นพฤติกรรมของตัวเอง บางอย่างเราเองอาจจะยังไม่เคยรู้ตัวมาก่อนก็เป็นได้ค่ะ และมันก็ยังจะส่งผลดีต่อตัวเราเองด้วยนะคะ เพราะยิ่งเรามองเห็นความคิดพฤติกรรมของตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ และเราได้ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มันจะช่วยทำให้เรานั้นสามารถพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดียิ่งขึ้นต่อไปได้ค่ะ แล้วเรามาดูลักษณะของการเป็นผู้ให้ที่ดีกันต่อค่ะ การให้ที่ดีนั้นควรให้ด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจ ให้ด้วยความเมตตากรุณา ให้โดยไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับมา การให้ในลักษณะดังกล่าวนี้นั้น เป็นการให้ที่ดีและมีพลังมาก เพราะทำให้ผู้ให้นั้นมีความสุขไปกับสิ่งที่ตนได้ให้ไป มากกว่าการที่มัวแต่คอยคำนึงคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตนว่าจะได้รับอะไรกลับมา และการให้ที่ดีนี้นั้น มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนแนบแน่น แน่นแฟ้นมากขึ้นได้อีกด้วยค่ะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าการให้ของเรานั้นมันทำให้เราเกิดความทุกข์ ความไม่สบายใจ หรือหมดกำลังใจ มันจะเป็นสัญญาณของการให้ที่ไม่ดีต่อสุขภาพจิตของเราแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ไปแล้ว เกิดความรู้สึกวิตกกังวล หรือให้ไปเพื่อรอคอยว่าตัวเองนั้นจะได้อะไรตอบกลับคืนมา หรือให้เพื่อการคาดหวังอะไรบางอย่าง การให้ลักษณะดังกล่าวนี้ไม่ดีเลยนะคะ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราคาดหวัง มันอาจจะนำเราไปสู่ความผิดหวัง หรือความไม่พอใจได้ค่ะ หรือการให้เพราะความรู้สึกว่าผูกพันกัน การให้เพราะความรู้สึกผิด การให้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นภาระที่หนักอึ้ง ก็เป็นการให้ที่ไม่ดีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะมันเป็นการให้ที่ทำให้ตัวเราเองเกิดความทุกข์ ความไม่สบายใจ แบบนี้ไม่จำเป็นต้องฝืนใจให้ไปหรอกค่ะ เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ มาถึงความสำคัญของการเป็นผู้รับที่ดีกันบ้างค่ะ เรื่องของการรับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ แม้ว่าการให้จะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม เพราะมันจะทำให้ฝ่ายที่เป็นผู้ให้รู้สึกหัวใจพองโต เพราะได้แสดงความรักอย่างแท้จริงโดยการให้ ส่วนฝ่ายที่เป็นผู้รับก็ควรน้อมรับน้ำใจจากผู้ให้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะ และผู้ที่เป็นฝ่ายรับก็ไม่ควรแอบคาดหวังให้คนอื่นต้องเป็นฝ่ายมอบให้กับตัวเราอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเรานั้นคือคนที่พิเศษที่มีความสำคัญ หรือเป็นผู้ที่สมควรจะได้รับมากกว่าคนอื่นค่ะ มุมมองที่กว้างขึ้นของการให้และการรับ ธรรมชาติเป็นตัวอย่างของความสมบูรณ์แบบในการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะมีทั้งการให้และการรับแบบไดนามิก คำว่าไดนามิกก็มีความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปอยู่เสมอแบบไม่หยุดนิ่งค่ะ ซึ่งมันก็มีความจำเป็นอย่างมากต่อการถ่ายทอดพลังงานและการหมุนเวียนของชีวิตนะคะ เช่น มนุษย์เราได้รับก๊าซออกซิเจนจากต้นไม้ และต้นไม้ก็จะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาจากมนุษย์ แมลงดูดน้ำหวานจากดอกไม้เพื่อเป็นอาหาร และพวกมันก็จะมอบของขวัญด้วยการผสมเกสรดอกไม้ มีความสัมพันธ์ที่หลากหลายทางชีวภาพอยู่ในธรรมชาติของเรานะคะ ซึ่งมีความจำเป็นสำหรับการเติบโตของระบบนิเวศต่อไปด้วยค่ะ พวกเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะคะ ดังนั้นพวกเราจึงควรต้องเป็นทั้งผู้ให้และเป็นทั้งผู้รับ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสุขภาพดีและมีความสุขค่ะ แล้วอย่างนี้เราควรจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับดีล่ะคะ เพื่อนๆคงจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจตอนนี้แล้วใช่ไหมคะว่า แบบไหนดีกว่ากัน ให้หรือว่ารับดีกว่า ตามที่ได้หยิบยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อสักครู่ละค่ะ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกัน จะต้องมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ต้องพึ่งพาอาศัยกันในรูปแบบต่างๆ สำหรับการให้และการรับทั้งสองอย่างนี้ เป็นพลังหมุนเวียนในจักรวาล การเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ดี จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งมากเลยล่ะค่ะ การให้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวก และยังมีส่วนช่วยเยียวยารักษาโลกของเราได้อีกด้วยนะคะ การให้มีวิธีการมากมาย แม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น การให้คำปรึกษา การพูดชมเชยคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน การสวดอธิษฐานในใจเพื่อใครบางคน การส่งข้อความแสดงความชื่นชม การโอบกอด หรือแม้แต่การพูดขอบคุณ และการให้ของขวัญใครสักคน โดยไม่ระบุชื่อของตัวเราเองเป็นต้นค่ะ และหากเพื่อนๆพบว่าตัวเราเองนั้นคือผู้โชคดีที่ได้รับของขวัญเหล่านี้ ก็อย่าลืมใช้เวลาสักครู่เพื่อหยุดคิดและน้อมรับมันด้วยความรู้สึกขอบคุณ ให้เกียรติและกล่าวคำขอบคุณด้วยความจริงใจด้วยนะคะ หากเราทำได้ตามที่กล่าวมานี้ ทั้งตัวเราและทั้งผู้ให้ก็จะได้รับประโยชน์จากการเป็นผู้รับและเป็นผู้ให้ที่ดี และยังได้รับพรอย่างแท้จริงจากพระเจ้าด้วยค่ะ ขอจบบทความนี้ด้วยคำสอนดีๆที่อยู่ในพระคัมภีร์ Bible ซึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า ทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ มิใช่ให้ด้วยนึกเสียดาย มิใช่ให้ด้วยการฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าทรงฤทธิ์สามารถประทานพระคุณอันอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ ทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย สวัสดีค่ะ
Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij polubić, udostępniać i subskrybować. Do zobaczenia w następnym klipie. Na razie.